สวัสดีพี่น้องชาว Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครัวกลีบทองอีกแล้วค่ะ วันนี้ครัวกลีบทองขอเสนอเมนูผัดใบเหลียงใส่ไข่ค่ะ ผัดใบเหลียงใส่ไข่นะคะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นางเอกของเรื่องเลยค่ะก็คือใบเหลียงค่ะ เราเลือกยอดอ่อนๆนะคะ ใบอ่อนๆค่ะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใส่เยอะหน่อยนะคะ ใส่หกใบค่ะ ใบเหลียงประมาณสองกรัมค่ะ น้ำมันหมูค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันหมูใช้น้ำมันพืชนะคะ พริกไทยป่นค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายเล็กน้อย กระเทียมค่ะ ก็พี่วาโยชอบใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ ใส่เยอะๆได้เลยตามใจชอบค่ะ โอเคค่ะ เราก็รู้วัตถุดิบส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็ไปถึงขั้นตอนในการทำผัดใบเหลียงใส่ไข่กันเลยค่ะ จุดไฟตั้งกระทะนะคะ วันนี้เราออกมาทำข้างนอกค่ะ ถ้าเสียงดังรบกวนขออภัยนะคะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลย แล้วเราก็ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้กระเทียมหอมก่อน ค่อนข้างจะเปิดไฟแรงนะคะ ไฟกลางถึงแรงค่ะ แต่ระวังกระเทียมไหม้นะคะ ผัดให้แค่หอมก็พอค่ะ ค่ะ พอกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนไข่ให้แตกหน่อยนะคะ อืม นี่ค่ะ อย่างนี้ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ใบเหลียงลงไปค่ะ ช่วงแรกๆอาจจะผัดยากหน่อยนะคะ เพราะว่าใบเหลียงมันยังไม่สลดอะค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ น่าทานมาก ค่ะ ใบเหลียงก็เริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันค่ะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ ไม่นานค่ะ ปรุงรสด้วยที่ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ผัดค่ะ ผัดแป๊บเดียวนะคะ ผัดไม่นาน ค่ะเดี๋ยวจะได้แล้วนะคะ สุดท้ายค่ะพริกไทยป่นค่ะ มากน้อยตามใจชอบเลยค่ะ โอเคใกล้เสร็จแล้ว ผัดใบเหลียงใส่ไข่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตักเสิร์ฟใส่จานกันได้เลยจ้า ค่ะ ผัดใบเหลียงใส่ไข่ของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันเมนูหน้านะคะ ถ้าคลิปนี้เกิดประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ